ขู่นะครับที่ถูกโพสต์ใน Facebook นะครับใช้ไม้ตีลูกสุนัขอายุ 6 เดือนจนเกือบตาย ภายในวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาคร เปิดใจยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ ในระหว่างที่ใช้ไม้ที่จะไล่สุนัขตัวอื่นเท่านั้น แล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ขัดแย้งกันนะครับกับพระลูกวัดเดียวกัน ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุเพราะว่าพระครูรูปนี้มีพฤติกรรมใช้ไม้ตีสุนัขในวัดมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณดิศวัฒน์ ครุฑน่วมครับ
ทีมข่าว NBT News Focus เดินทางไปที่วัดช่องลมในจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังผู้ใช้ Facebook ชื่อยูนิด็อกที่เป็นกลุ่มคนรักสุนัข ลงรูปพระครูรูปหนึ่ง ที่ใช้ไม้ตีลูกสุนัขอายุ 6 เดือน เพศเมีย จนกะโหลกแตกทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงพฤติกรรมของพระครูรูปนี้ เมื่อไปถึงที่วัดช่องลมในตอนแรกพระลูกวัดที่นี่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่หลังจากทีมข่าวได้ชี้แจงถึงเหตุผลทำให้พระลูกวัดยอมให้ข้อมูลว่า พระครูรูปดังกล่าวยังจำวัดอยู่ที่กุฏิแต่ก็ยังไม่ยอมบอกข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ และเมื่อทีมข่าวได้พบกับพระครู ซึ่งเหมือนกับใน Facebook จึงได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยที่พระครูยอมรับว่าเป็นพระที่ถูกโพสต์รูปใน Facebook จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงอุบัติเหตุ เพราะเพียงต้องการใช้ไม้ไล่สุนัขในวัดเท่านั้น
ปกติฉันก็ไล่เกือบทุกวันหมาที่ถ้ามันนอนในนี้มันจะขี้เยี่ยวในวัดเนี่ยพอดีจังหวะที่เราไปตีเนี่ย สุนัขเนี่ยมันวิ่งแล้วก็ไปโดนไอ้ที่สำคัญของมันก็เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆไม่ได้ตั้งใจ ตีหมาตายไปหลายๆตัวไม่จริงๆแล้วไม่มีความจริงเลยไม่เคยที่จะไปตีเลย มันพลาดต้องขอโทษคือพวกรักหมาฉันก็ขอโทษเขา อย่าไปทำลายจิตใจอะไรอะไรถือไม่ได้แต่ว่าไม่มีเจตนาที่จะไปตีให้มัน บาดเจ็บอย่างนั้นหรอก
พระครูรูปนี้ยืนยันว่าหลังสุนัขถูกตีและมีเลือดไหลออกมาก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จนกระทั่งมีญาติโยมที่อยู่ในวัดนำหมาไปส่งที่โรงพยาบาล จนวันรุ่งขึ้นจึงเดินทางไปดูอาการหมาที่โรงพยาบาล และจ่ายค่ารักษาพยาบาล 10,000 บาท ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่าเสียใจและเป็นเพียงอุบัติเหตุ
ตีแล้วมันก็เลือดมันก็ไหล ที่พอเสร็จเรียบร้อยฉันก็ตกใจก็ กลับมาทีนี้ก็พอกลับมาแล้วก็ ออกไปดู นะออกไปดูแล้วตอนหลังพอเห็นมันบาดเจ็บ พระเขาก็ไปส่งโรงพยาบาลนะเห็นมันไม่ได้นั่นเพราะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆไม่ได้ตั้งใจ แล้วตอนหลังพอเอาไปส่งโรงพยาบาลฉันก็ตามไปดูนะ ไปดูแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
หลังจากทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่วัดช่องลมปรากฏว่ามีพระลูกวัดที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อได้ติดต่อมายังทีมข่าวและต้องการชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นพร้อมยืนยันว่าลูกสุนัขตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกที่ถูกพระครูทำร้ายและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุอย่างที่พระครูกล่าวอ้าง
หลวงพี่ได้ยินเสียงหมามันร้องเนี่ย
ครับผม
คือว่าเป็นปกติของหมาที่โดนตีอยู่ประจำ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้เสียงร้องอะมันหนักขึ้นหนักขึ้นร้องจนแบบไม่หยุดอาจารย์ทำไมตีมันถึงขนาดนี้อ่ะ
อือฮึ
แล้วก็เดินวนกลับไปแต่พระเขาก็เปิดประตูออกมาดูกันหลายองค์แล้ว ช่างมันเถอะมันตายแล้วอ้าวตีได้ไงแล้วที่เขาอ้างว่าให้พระเป็นคนให้พระเนี่ยเอาหมาไปส่งโรงพยาบาลไม่ใช่แน่นอน
อ่าฮะ ครับผมฮะ
และที่ว่าตีด้ามเอาด้ามไม้ฝาดตีทีเดียว ไม่ใช่ด้ามไม้ฝาดแน่นอนเป็นไม้ตันยาวประมาณเกือบ2 เมตรประมาณรวมๆ2 เมตรไอ้คำว่าไม่ได้ตั้งใจมันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ได้ตั้งใจมันจะไปนั่นยังไงไม่ได้ตั้งใจมันก็ต้องตีแค่ทีเดียวนี่
ฮะ
ที่มัน3 ทีกระโหลกหมาแหกไปขนาดนั้นบอกไม่ตั้งใจได้ไงใช่พระลูกวัดเนี่ย
อืม
เขาไม่ชอบไงพฤติกรรมเนี่ยแต่ทีนี้เขาพูดไม่ได้เข้าใจว่าเหมือนกับว่าเกรงใจอ่ะเพราะเขาเป็นพระผู้ใหญ่
อ่าฮะ ครับผม
หลวงพี่แค่พระลูกวัดธรรมดาอย่างเงี้ยไปพูดกัน
อ่าฮะ ล่าสุดเจ้าอาวาสวัดช่องลมได้ทำหนังสือเพื่อรายงานพฤติกรรมของพระครูรูปนี้ไปยังเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังกลุ่มคนรักสุนัขได้โพสต์ข้อความเพื่อให้พระครูรูปนี้แสดงความรับผิดชอบเพราะทนไม่ได้กับพฤติกรรมของพระครูที่ทารุณกับสุนัขในวัดอย่างกับผู้ที่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในสมณเพศ ดิศวัฒน์ คุดน่วม NBT News Focus